กินข้าวพี่น้อง นี่หมกปลา หมกปลานิล กินกับข้าวเหนียว หมกปลากินกับข้าวเหนียว นะอ่ะพี่น้องกินง่ายๆกินง่ายๆอยู่ง่ายๆกินข้าวนำยายจันทร์ ข้าวเหนียวจ้ะมื้อนี้ กินข้าวเหนียวกับหมกปลา กินง่ายๆอยู่ง่ายๆ กินแค่อิ่มแล้วพี่น้อง ปลานิล อืม กินข้าวเหนียว ก้างออก ข้าวเหนียวเป็นห่อเป็นห่อพี่น้อง เอามาจากบ้านงานเพิ่น หมกปลา ใส่ผักกับใบกะเพราพร้อม ข้าวเหนียวติดมือ เขาบอกว่าคนอีสานปั้นข้าวเหนียวติดมือ คือคนขยัน คนขยันทำงานมือสากข้าวเหนียวเลยติดมือ คนอีสานก็กินข้าวเหนียวมันกินง่ายพี่น้อง ปั้น กินกับอะไรก็ได้ กินกับปลา กินกับน้ำพริก กินกับส้มตำ กินแล้วก็อิ่มนานข้าวเหนียว กินมาตั้งแต่บรรพบุรุษพ่อแม่พากินเนาะ ยามมื้อเช้าเพิ่นสินึ่งข้าวเหนียว ตอนเย็นก็จะหุงข้าวสวย ประเพณีบ้านยายจันทร์พ่อแม่เป็นจั่งซั้นจ้ะ ยามมื้อเช้านึ่งข้าวเหนียวให้ลูกให้หลานห่อไปโรงเรียน พอตอนเย็นมาสิหุงข้าวเจ้า หุงข้าวสวย เฮ็ดมาจั่งซี้แต่ใด แต่ก่อนแต่เก่า แต่ว่าบ้านยายจันหุงแต่ข้าวสวย ข้าวเหนียวก็ซื้อบางบางโอกาสเนาะค่ะ ไปซื้อเอาห่อละสิบบาท เดี๋ยวนี้ข้าวเหนียวเพิ่นก็มีมาขาย ตามร้านค้า แต่ว่านี่บ่ได้ซื้อจากบ้านงาน ข้างบ้านเนาะค่ะ เพื่อนบ้าน เพื่อนบ้านอยู่ข้างๆใกล้ๆกันเพิ่นมีงาน เราไปซอยงานเพิ่นก็เอามา เอาข้าวเหนียวมากินกับหมกปลามาให้หลานน้อยกินกับทอดไก่ ก็บ่เอามาหลายค่ะเอามาถุงสองถุง จำเฮากินเบิดแหละบ่ได้เอามาหลาย เอาไว้ให้เพิ่นผู้อื่นกินนำ เวลาก้างปลาต้องดูดีๆเด้อค่ะ กินปลาเนาะระมัดระวังก้างใหญ่ใหญ่เพิ่นก้างปลามีแต่ก้างใหญ่ๆนะคะก็ระมัดระวังในการกินของเฮาไปนำนี่ก็การกินปลาต้องดูดีๆเนาะก้างกินไปเห็นก้างก็เอาออกมันกลืนเข้าไปมันจะติดคอเนาะต้องเอาออก เอาก้างออกคลิปนี้กินข้าวกับหมกปลาจ้ะเป็นข้าวเหนียวคำสุดท้ายจะขอลาพี่น้อง เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณนะคะ อย่าลืมกดซับสไครบ์กดไลค์ กดแชร์ให้ยายจันด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ เจอกันไลฟ์หน้า เจอกันคลิปหน้าจ้ะ